อย่ามาทำเร็วแล้วเอาลูกมาอ้าง คิดเหรอ ว่าผมตามคุณไม่ทัน คุณเนี่ย มันไม่ได้จำเป็นต้องช่วยตาเพชรเลย แต่เพราะคุณมันโลภ คุณมันอยากได้ไร่ของสิชล
แล้วทำไมฉันจะอยากได้ไม่ได้ ในเมื่อฉันเป็นเมียคุณ ทรัพย์สมบัติทุกอย่างของคุณ มันก็ควรจะต้องเป็นของฉัน
แต่ผมจะให้ลูกของผม แล้วคุณ ไม่มีสิทธิ์มาห้าม ใครก็ไม่มีสิทธิ์มาห้ามทั้งนั้น ที่ผ่านมา สิชลต้องเจ็บปวด ทั้งตาเพชร มันต้องกลายเป็นเด็กที่เหลวไหลไม่ได้เรื่อง มันเป็นเพราะความอ่อนแอของผมทั้งนั้น ต่อไปเนี่ย คุณฟังไว้ให้ดีเลย ผมจะปกป้องลูกๆของผมด้วยมือของผมเอง แล้วถ้าขืนคุณยังมาทำตัววุ่นวายอะไรอยู่อีกล่ะก็ ผมจะหย่ากับคุณ ฟังไว้เลย ฟังให้เต็มหูเลยผมจะหย่ากับคุณ แล้วคราวนี้ผมพูดจริงทำจริงด้วย รู้ไว้เลย
คุณว่าอะไรนะ จะหย่างั้นเหรอ จะหย่ากันเหรอ
แม่ แม่
หย่ากันเหรอ
ใจเย็นแม่
จะหย่ากันเหรอ แกคิดเหรอฮะ ว่าแกจะปกป้องไอ้สิชลลูกแกได้ นี่เมื่อแม่มันเนี่ยจะเคยฆ่ามันเลย แค่ไอ้สิชลอีกคนเดียว ทำไมจะฆ่ามันไม่ได้
เมื่อกี้ เมื่อกี้คุณพูดว่ายังไงนะ
ที่คุณคิดว่านางสายธารมาตายเพราะอุบัติเหตุจริงๆเหรอ ฉันนี่แหละ ที่ให้คนไปขับรถชนมันที่ตายคาที่ คุณใหญ่ฉันเหลืออดนะ และอย่าหาว่าฉันไม่เตือน
ทำไม อันนี้คุณจะทำอะไร
คุณก็รู้ว่าถ้าฉันโกรธ คนอย่างฉัน ทำได้ทุกอย่าง และฉันก็ยังได้เห็นมันตอนตายด้วยนะ รู้ไหม ว่ามันตายอย่างทรมานเลยล่ะ
คุณ คุณฆ่าเขาทำไม ทำอย่างนั้นได้ยังไง ทำอย่างนั้นได้ยังไง ทำอย่างนั้นได้ยังไง
เกลียดมันไง ฉันเกลียดมัน กูได้ยินว่าฉันเกลียดมัน ตั้งแต่มันออกจากบ้านนี้ไป ใจคนก็คิดถึงมันตลอดเวลา ใจกูไม่เคยมีฉันเลย
คุณ คุณดาว คุณมันใจ ใจ ใจร้ายคุณดาว
พ่อ พ่อ พ่อไปไม่ได้ไป
พ่อ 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 ไม่ได้เราโทรเรียกรถพยาบาลพ่อ พ่อแม่แม่
ไม่ต้องโทร
แม่ พ่อ พ่อ
แม่บอกมาดิฉันบอกแกมาดิ
แม่พ่อครับ
พ่อ
พ่อปกป้องพวกเรามาตลอดเหมือนที่แม่บอกจริงๆผมน่าจะเชื่อที่แม่บอกแต่แรก ผมน่าจะถ่ายรูปกับพ่อมากกว่านี้นะครับแม่ พรุ่งนี้ผมชวนพ่อถ่ายรูปดีกว่า
บัคกะบูอินเตอร์